เราจะเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ มีนาจะใช้ไม่หวานอ่ะ แล้วก็ทำนิดเดียวด้วย น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายขาว 1 ถ้วยตวงครึ่ง อันนี้1ถ้วยตวงแล้วนะ 1ถ้วยตวงครึ่งค่ะ มีนาจะใช้วิธีการจุ่มนะ คือไม่ชอบหวานมาก น้ำค่ะ น้ำก็1ถ้วยตวงครึ่ง ใครอยากเป็น1ถ้วยตวง น้ำ1ถ้วยตวงก็ได้ ถามว่าคนไหม คนให้น้ำตาลละลายก่อนก็ได้ แล้วก็ต้ม แต่ว่ามีนาจะต้มเลยค่ะ ต้มจนเดือด หลังจากเดือดแล้วนะคะ ต้มต่ออีก10นาที แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน บางคนตุรกี คนตุรกีเขาจะคนแบบว่าให้น้ำเชื่อม ให้น้ำตาลเนี่ยละลาย เขาจะช่วยไง แต่ว่า จะไม่คนก็ได้อะ หลังจากเดือด10นาทีแล้วนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป1ช้อนชา คนนิดนึง ใครจะต้มสัก15นาทีก็ได้นะ คือให้เป็นน้ำเชื่อมหนืดๆก็ได้ถ้าใครอยากได้แบบนั้นนะคะ แล้วแต่เลย เดี๋ยวมีนาจะปิดแก๊สแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็น เนยจืดนะคะ 65 กรัม เดี๋ยวมีนาจะใส่น้ำมันลงไปด้วย เพราะว่าเนยเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ กลัวว่ามันจะไม่พอ จริงๆใช้เนยผสมน้ำมันได้ค่ะ น้ำมันรำข้าวได้ค่ะ น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันข้าวโพดได้ น้ำมันมะพร้าวได้ไหมได้ แต่กลิ่นมันจะมีเป็นน้ำมันมะพร้าว เนยกี ใช้เนยอย่างเดียวก็ได้ เป็นเนยละลาย ระหว่างที่เรารอเนยละลายนะคะ เราก็ไปเตรียมอุปกรณ์ทำ baklava กันดีกว่า baklava ของเราจะต้องใช้แป้งนะคะ แผ่นแป้งทำ baklava แบบนี้ แบบนี้ยี่ห้อไหนก็ได้ ไม่รีดเองค่ะ รีดเองแล้วพอทิ้งไปนานๆแล้วมันนิ่ม จะใช้ถาดขนาดไหนก็ได้ วันนี้ใช้ถาด 20 คูณ 20 นะคะ เดี๋ยวทาเนยให้ทั่วก่อน วันนี้จะใช้เทคนิคเดิมค่ะ ก็คือใช้ไม้เนี่ยแหละค่ะ คือจะทำเป็นรูปแบบทรงกลม ซึ่งปกติแล้วมีนาจะใช้ไม้ตัวนี้ แต่ว่าไปได้อันใหม่มาค่ะ เล็กกว่า เขาบอกว่าเอาไว้ทำ baklava โดยเฉพาะ มีนาก็จะใช้ตัวนี้ ทำเป็น baklava นิ้วมือจ้า ละลายเนยมาแล้วนะคะ เทคนิคการละลายเนยมีหลายวิธีนะ แต่มีนาเอาแค่ละลายก็พอ แล้วก็เติมน้ำมันพืชค่ะ ไปอีกครึ่งถ้วยตวง มันจะช่วยให้ มีน้ำมันเยอะขึ้น ทาค่ะ ทาให้ทั่วบนแผ่น แป้งฟิโลนะคะ หรือแผ่นแป้ง baklava สำเร็จรูปนั่นเอง มีนาจะใช้2ชั้น นี่คือชั้นแรก ถ้าไม่ทาได้ไหม ไม่ทาแล้วมันจะแห้งค่ะ มันจะแห้งแบบ กรอบๆอะบอกไม่ถูก เนี่ย เราจะต้องรีบทำเร็วๆค่ะ เพราะว่าแผ่นแป้ง baklava เขาจะมีความแห้ง ทาให้ทั่วนะคะ เราจะใช้เป็นถั่วอะไรก็ได้โรยลงไป ตัวนี้เป็นถั่วฮัสเซนัทค่ะ วันนี้จะทำ2ไส้ แล้วก็เป็น ถั่วพิตาชิโอนะคะ แล้วแต่เลย เอาเป็นถั่วพิตาชิโอก่อนนะ โรยให้ทั่วค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็เอาไม้เนี่ยแหละค่ะ ม้วนเขา ม้วนหลวมๆ เหมือนเดิมค่ะ เทคนิคเดิม คือทำไมไม่ทำเป็นรูปแบบ baklava รู้ไหม เพราะว่าแบบนี้มันจะกรอบสุด อยู่ได้นานสุด ถ้าทำเป็นแบบเป็นชั้นๆน่ะ อันนั้นมันจะกรอบเฉพาะตอนอบออกมาใหม่ๆค่ะ พอเราราดน้ำเชื่อมไปแล้วมันจะไม่กรอบ แต่ตัวนี้มันจะคงความกรอบอยู่ตลอดเวลา เราก็เนี่ยค่ะ ลูดน้อง ดึงออกมาแบบนี้ ค่อยๆดึง ก็จะได้เป็นตัวหนอน เอามาวางที่ถาดของเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวมีนาจะทำสับหว่าง มีนาทำเสร็จแล้วนะคะ ใช้ทั้งหมด แผ่นแป้งฟิโลอันนี้2แผ่น2 4 6 8 10 ใช้แค่10แผ่นเท่านั้นเองดูนะ ก็คือมันก็จะได้ทั้งหมด7เส้น เนี่ยค่ะเนยที่เหลือเราทาค่ะ อุ่นเตาอบนะคะที่ไฟ180องศาไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้จ้ะ เนี่ยที่เหลือเนี่ยค่ะ เราราดลงไปเลยค่ะคือตัวเนี้ยมันคือตัวขนมที่ทอดกับเนยนั่นแหละ ทาไปให้ทั่ว ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะก็คือทาไปให้ทั่ว อบนานไหม อบจนเขามีสีเหลืองอะค่ะสีน้ำตาลอะสุกแบบเข้มๆหน่อยอะสีแบบเนี้ย สีแบบเนี้ยอยู่ที่ข้อกำหนดของเตาอบนะคะเดี๋ยวมีนาจะอบให้ดูว่าตัวนี้มีนาอบนานขนาดไหน แต่บอกเลยว่า พออบเสร็จเราเก็บได้ค่ะใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะพอจะทานจะเสิร์ฟแขกใช่ไหมเอาออกมาให้เขาคลายความเย็นเขาจะกรอบเหมือนเดิมนะ เขาจะกรอบเหมือนเดิมแล้วก็ราดน้ำเชื่อมค่ะแล้วก็เสิร์ฟเราจะได้baklava เก๋ๆค่ะขนมอาหรับเก๋ๆเอาไว้ขึ้นโต๊ะกันเป็นไง ค่ะเดี๋ยวมีนาอบนะคะ180องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมลืมบอกจ้าก่อนอบเราต้องตัดให้มันเป็นชิ้นก่อนนะคะก่อนที่จะอบ นี่มีนาก็จะตัดเป็น เอา เสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงคะอบ 20-25 นาทีจริงๆเราอบให้เหลืองกว่านี้ได้นะ มีนาก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วค่ะให้เย็นตัวลง จริงๆแล้ว baklava ร้อนๆนะคะคนตุรกีเป็นแบบนี้นะ baklava ร้อนๆนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมที่เย็นตัวลงแล้วราดลงไปเลยค่ะตอนนี้ เขาก็จะเหมือนในทีวีอะที่แบบฟูแฟ่ฟูแฟ่แต่นั่นคือเราจะทานเลยแต่ตัวนี้มีนาไม่ทานเลยมีนาจะรอลูกชายกลับมาค่ะถ้ารอลูกชายกลับมาใช่ไหม มีนาก็ค่อยตักแล้วก็เอาตัวนี้ไปจุ่มน้ำเชื่อมซึ่งเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรอะพฤติกรรมการกินของคนไทยเราจะทำกันแบบนี้ค่ะจะทานค่อยเอาไปจุ่มน้ำเชื่อม ถ้ายังไม่ทานยังไม่ต้องจุ่มเราจะสามารถเก็บไว้ได้นานมากๆกรอบมากๆนี่คือเทคนิคนะจ๊ะสาวๆ อืม อืม